สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการติดตั้งเจ้าตัว front นะครับ ซึ่งเป็นของทางค่าย Pioneer นะครับ เป็นตัว ZF นะครับ 9350BT นะครับ มาทำการติดตั้งในรถ Ford Everest นะครับ โดยการย้ายจอนะครับของที่มากับทาง dealer นะครับ ไปติดตั้งตำแหน่งที่คอนโซล เราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว front ชุดใหม่เข้าไปนะครับ เพื่อให้เรานะครับชมความบันเทิงนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆนะครับ โดยผ่านทางเบราว์เซอร์นะครับ ให้เราพิมพ์เบอร์เว็บนะครับ ก็สามารถนะครับท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้หลากหลายนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลงไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว front นะครับ ซึ่งเป็นของทางค่าย Pioneer นะครับ ติดตั้งในรถ Ford Everest โดยการย้ายตำแหน่งจอเดิมนะครับ ไปที่คอนโซลเกียร์ แล้วเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว front นะครับของทางค่าย Pioneer นะครับ เป็นตัว ZF นะครับ 9350 BT นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับสำหรับเจ้าตัว front นะครับตัว ZF นะครับ 9350 นี้นะครับ เราก็สามารถนะครับเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ต่างๆนะครับ โดยการผ่านเจ้าตัวเบราว์เซอร์นะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ ไปที่ตัว Home นะฮะ นะครับ แล้วเราก็สไลด์มาตรงนี้นะครับ นะฮะ แล้วเราก็ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วเราก็ทำการโหลดแอปนะครับ ผ่านเจ้าตัวสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็โอนถ่ายข้อมูลนะครับ เราก็สามารถช่องนะครับเว็บไซต์ต่างๆนะครับ โดยการผ่านเจ้าตัวเบราว์เซอร์ วันนี้เราก็ได้ทำการเชื่อมกับเจ้าตัว เว็บไซต์ทางของ YouTube นะครับ เดี๋ยวลองมาทำการฟังสัก track หนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ลองฟังดูนะครับ เราก็สามารถขยายหน้าจออะไรได้หลากหลายนะครับนะฮะ ก็เต็มจอ แล้วดูคุณภาพเสียงครับ
I've been alone with you inside My mind. And in my dreams I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes.
ครับและนอกจากนั้นนะครับ เราก็ยังสามารถนะครับนำหมวดภาพของเจ้าตัว TV Digital นะครับ ให้มาแสดงผลที่หน้าจอได้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมไปที่ aux นิดนึง
Open wide,
นะครับไปที่ aux
just what to say.
นะฮะตัวนี้นะครับไปที่ aux ปุ๊บ
ครับชัชชุออน
นะครับ แล้วก็มีหมวดภาพของเจ้าตัว TV Digital นะครับ มาแสดงผลที่หน้าจอนะครับคำสั่ง volume ต่างๆนะครับก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับ
ช่วงนี้สำคัญนะครับมีโอกาสมีจังหวะบุกต้องปิดให้ลง
และนอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถเลือก channel ช่องที่ control พวงมาลัยได้เห็นไหมครับนะฮะ
เราก็จะแบบ
นะครับ volume แล้วก็สั่งงานได้เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมฮะ นะครับ
ผิดปกติ
นะครับ
เออทำไมอ่ะเอาขนส่ง
สำหรับขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวจอนะครับ ซึ่งเป็นของทางค่าย Pioneer นะครับ ในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ